น้องวัย 18 เนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมทราบก็คือว่าเบื้องต้นเนี่ยน้องก็ยืนยันว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยน้องหลับถูกไหมฮะแล้วเราก็ได้คุยกับน้องซึ่งตัวน้องเองก็ยังย้ำคำเดิมคุณผู้ชมฮะวันนี้มันมีมุมหนึ่งนะฮะก็คือว่า
ค่ะ
เอาจริงๆเราไปเจอกับกู้ภัยท่านหนึ่ง คนที่เขาเข้าไปตอนที่เกิดเหตุ BM คว่ำแล้วเขาเจอน้อง 18 อยู่ในที่เกิดเหตุมันจะมีภาพตอนที่เกิดเรื่องอยู่ด้วยเนี่ยนะฮะตอนที่รถ BM คว่ำ กู้ภัยคนนี้พูดน่าสนใจฮะบอกว่าเอาจริงคือเขาไปเห็นภาพวันที่มันเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเขาเชื่อว่าเสี่ยตุ้มน่าจะตายแล้วถามว่าเพราะอะไร เพราะตอนนั้นเนี่ยร่างของเสี่ยตุ้มเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ มีชีพจรแต่ว่าไม่มีสติแล้วก็ดูเหมือนก็มีเลือดเนี่ยออกที่สมองนะฮะ
อืม ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยเด็ก 18 น้องเนี่ยหลุดออกมาอยู่นอกรถแล้วนั่งอยู่เกาะกลางถนน สิ่งหนึ่งที่เด็ก 18 ที่มากับเสียเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะเขาบอกกับทางด้านของกู้ภัยอันนี้เราเพิ่งทราบน้อง 18 ผวาแล้วกลัวตายมากคำพูดที่น้อง
อืม
18 รีบถามพี่กู้ภัยก็คือพี่หนูยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมหนูเป็นอะไรมากไหมจะต้องผ่าตัดหรือเปล่า เหมือนกับน้องเนี่ยเขากลัวตายพยายามจะถามย้ำๆเนี่ยนะฮะว่าหนูยังมีชีวิตอยู่ไหมเหมือนกับว่าน้องอาจจะยังเหมือนช็อกหรือไม่ก็คิดไม่ถึงว่าตัวเองจะรอดเพราะอะไรรู้ไหมฮะที่น้องต้องถามว่าหนูยังไม่ตายใช่ไหมพี่ก็เพราะว่าข้างๆน้องเนี่ยในภาพจริงมันจะมีศพเสียอยู่ข้างๆซึ่งสมองเนี่ยเหมือนหัวกระแทกจนกระทั่งมันเปิดลองฟังเสียงทางกู้ภัยดูหน่อยนะฮะคุณจิ
อืม ค่ะ ค่ะ จิตติพงศ์ค่ะ
ผู้หญิงร้องช่วยด้วยช่วยด้วย ก็ลงมาดูกันเขา แต่เขารู้สึกตัวดีครับพูดได้อะไรได้แต่ เหมือนจะตกใจหน่อยครับ เขาพูดว่า หนูยังมีชีวิตอยู่ไหม หนูจะเป็นอะไรไหมหนูจะได้ผ่าตัดไหมอะไรทำนองนี้ครับผู้ชายนี่ก็ศีรษะยุบลงไปเลยครับ ไม่รู้สึกตัวน่าจะกระแทกกับขอบที่กระจกอะครับ พอขอบกระจกยุบมาถึงบริเวณหน้า ก็โทรหาตำรวจก่อนโทรหาตำรวจแล้วก็โทร ขอว7จากโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็ออกมาไวครับพอถึงสักแป๊บโรงพยาบาลก็มาครับพอเอา คนป่วยลงสักแป๊บนึงครับ คือก็ตะลึงกับเหตุการณ์ครับก็เลยมาวุ่นแต่กับคนป่วย ก็ไม่ได้สนใจอะไรครับ
ไม่มีใครพูดถึง
ครับ
ส่วนของผู้ชายนี่เขามีทรัพย์สินอะไรไหมพี่เห็นไหม
ไม่เห็นครับไม่ได้สังเกตเลยครับ
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันวันนี้พ่อของน้อง 18 นะครับขอไม่พูดอะไรอีกแล้วเนี่ยนะฮะแล้วสิ่งที่สังคมอยากจะถามน้อง 18 เนี่ยว่าความเป็นจริงคืออะไรเพราะเมื่อวานนี้มีพยานหลายคนเนี่ยนะฮะบอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่น้องจะหลับในมนชัยจงไกรรัตนกุลเนี่ยนะฮะเป็นรองประธานคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์บอกว่าเอาจริงสงสารภาพที่เขาสงสารและบีบใจที่สุดคืออะไรไหมฮะทนายมนชัยเนี่ยได้ดูข่าวจากทุบโต๊ะข่าวแล้วก็บอกว่าเห็นภาพพ่อน้องวรรณการวันที่เรานำเสนอแล้วคุณพ่อเนี่ยร้องไห้เหมือนกับกอดกับลูกสาวอยู่เนี่ยนะฮะ
อืม ร้องไห้
แล้วตอนนั้นเนี่ยทนายบอกโหน่าสงสารมากก็เลยเหมือนกับว่าอยากจะขอช่วยแบบไม่คิดเงินด้วยนะฮะว่าทำยังไงก็ได้เพื่อหาคนผิดมารับผิดชอบเนี่ยภาพนี้แหละฮะ ถามว่าเด็ก18มีสิทธิ์จะผิดไหมฝ้าย
ทนายมองว่าน้องอาจจะถูกตั้งข้อกล่าวหาด้วยนะคะ คือแบ่งความผิดออกเป็นแบบนี้ ในกรณีที่รถชน คนขับเนี่ยผิดอยู่แล้วแหละ ก็คือเรื่องของการกระทำการโดยประมาททำให้บุคคลถึงแก่ความตาย แต่กรณีของน้อง 18 ถามว่ามีความผิดอะไร มีข้อหาหนึ่งค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าพนักงานสอบสวนหรือว่าตำรวจพิจารณาแล้วเนี่ย ความผิดของน้องก็คืออยู่ในเหตุการณ์ ซึ่งสามารถที่จะห้ามปรามไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ได้แต่ปรากฏว่าไม่ทำหรือไม่
อ๋อ
อันนี้ต้องรอสอบปากคำน้องก่อน หรือว่า 2 มีการยุยงส่งเสริมให้เกิดการกระทำหรือเกิดความผิดนี้หรือไม่ น้องอาจจะต้องมีความผิดร่วมด้วยนะคะ 2 มาตรานี้ด้วยกัน ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่คำให้การของน้องว่าน้อง 18 นั้นน่ะตอนนั้นหลับจริงหรือไม่ และเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถพิสูจน์ได้ไหมว่าน้องหลับแล้วถ้าไม่หลับพฤติกรรมตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นค่ะ
เท่าที่ผมดูในคลิปนะครับแยกเป็นส่วนๆเนี่ย ผมก็จะเห็นว่าในส่วนแรกเนี่ยจะมีการขับรถค่อนข้างหวาดเสียว มีการแซงในที่ที่ค่อนข้างไม่ค่อยปลอดภัย กรณีรถชนกันนะครับเกิดบุคคลเสียชีวิต สิ่งแรกที่จะต้องตั้งก็คงจะเป็นเรื่องของประมาททำให้บุคคลถึงแก่ความตายคนที่นั่งมาด้วยน้องพิตตี้คนนั้นเนี่ยจะเข้าข่ายในกรณีที่ว่าได้มีการงดเว้น การควรจะต้องกระทำห้ามปรามหรือเปล่าน่าจะเป็นตัวการร่วมคืออย่างนี้ครับในกรณีที่ผู้ขับขี่ถึงแก่ความตาย หลักก็คงจะเป็นเรื่องของการเราต้องไปไล่กับกองมรดกของผู้ตายแน่นอนว่าค่าปลงศพค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยน้องที่เสียชีวิตเนี่ยสามารถเรียกได้เต็ม ในความเห็นผมครับ ผมพูดตรงๆเลยว่าส่วนตัวผมไม่หนักใจเลยแทนจริงๆเลยเพราะผมถือว่าการกระทำความผิดมันประจักษ์ นะครับประจักษ์ตั้งแต่ความเป็นมา ขณะเกิดเหตุและก็ผลลัพธ์ของมัน